สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไขนะครับ Samsung ติดล็อกนะครับ เป็น Samsung Flip นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดปัญหานะครับ ติดล็อกนะครับ ลืมรหัสต่างๆนะครับ หรือติดล็อก ทุกรูปแบบนะครับ ทางร้านเราก็พร้อมที่จะแก้ไขนะครับสำหรับวันนี้จะมาทำการ แก้ไขนะครับ ตัวเครื่อง ที่ ติดล็อกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแก้ไขตัวเครื่องให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ สำหรับ Samsung Flip นะครับ ก็จะต้องแกะเครื่องนะครับในการทำนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องนะครับ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ออกมา ผสานกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะต้องทำการแก้ไขเครื่องให้กลับมาใช้งานได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ ติดปัญหานะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ จะเข้ามาทำที่ร้านหรือจะส่งเครื่องมาทำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมวิดีโอการปลดล็อกกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการประกอบเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการทำค่อนข้างใช้เวลานานเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะต้องใช้สปีดวิดีโอนิดนึง โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องก็ เปิดติดใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนท่านใดสนใจที่จะทำการ ปลดล็อกนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้เลย หรือจะส่งเครื่องมาทำก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะติดล็อกในรูปแบบไหนนะครับ เราก็ปลดล็อกให้ได้ทุกรูปแบบนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วย Samsung นะครับ Flip นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็โทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ หรือ Facebook นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ พี่ก็ทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปชมช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมกันได้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับสำหรับท่านใดที่ยังติดต่อเข้ามาทางร้านไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอประกอบเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ส่งกลับให้กับคุณลูกค้านะครับ การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ID นะครับ ก็เป็น LINE ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับกด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ Facebook นะครับเป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ